มื้อนี้เป็นพายุหิมะเด้อมื้อนี้ พายุหิมะตกหนักคักเลยจ้ะ เบิ่งลมทั้งลมทั้งหิมะ หม่องย่างก็บ่หม่องย่าง พื้นเต็มไปหมดเลย หม่องย่างแค่นั้นย่างบ่ได้ รถ รถยังบ่ทันมาดูดเทื่อ รถยังบ่ทันมาดันออกเทื่อ อันนี้คักอันนี้แน่เบิ่ง ลม หิมะ หิมะลง ขึ้นกองขึ้นพูนเต็มขึ้นไปหมดเลย ย่างจั่งใดล่ะบัดนี้ ยังย้านรถ เขาเจ้าบ่มาดันออกเบิ่งดู แม่มันสิไปจั่งใดล่ะเนาะบัดนี้ สิไปแบบใดล่ะบัดนี้ เบิ่ง โอ้ย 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 จั่งใดล่ะคุณแม่ เอ้า ไปบ่เป็นแล้ว ไปบ่เป็น อ้าว ว่าสิออกมาธุระ แม่เบิ่งแม่ เบิ่ง ขึ้นท่วมล้อ หิมะแฮงคักขนาดเลย ไปขึ้นย่างฟุตบาทบ่ได้เบิ่ง ลมมันขึ้นสูงคักพุ้น พุ้นน่ะ ขึ้นจนว่าอันนี้นะ โอ้ย ตายแล้ว จักหลงออกมาจั่งใดเนาะบัดนี้ ว่าสิไปซื้อของจักบึดว่าซั่นว่า เบิ่ง ขึ้นกองสูงรถยังบ่ทันมาดันออกเทื่อ สูง สิไปทางไหนล่ะดี ไปทางไหนล่ะดี มันคือมันขึ้นสูงคักแท้ เบิ่ง โอ้ย จั่งใดล่ะแม่สวยไปจั่งใดล่ะบัด เดี๋ยวออกหลงออกมาแล้ว เบิ่งแหน่ รถจนว่าไปบ่เด่นเป็นเลยพุ้นน่ะ ติดสโนว์ รถ โอ้ย พายุหิมะ พายุหิมะมื้อนี้ตกหนักคัก เขาเจ้าฮอดบ่ทันมาดันเทื่อ รถดันหิมะออกจากหนทางก็บ่ทันมาดันเทื่อ โอ้ย ชีวิตต่างประเทศก็จั่งซี้ล่ะ ชีวิตเมืองนอกก็เป็นแบบนี้ล่ะ ต้องรับสารภาพ สภาพเขา หนาวปานใดก็ได้อดอยู่ เป็นจั่งใดก็อดทนเอา เบิ่ง ขึ้นมาท่วมทีปท่วมแดน ยังไปก็สิบ่เป็นแล้ว โอ้ย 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 ชีวิตบ้านเขาก็จั่งซี้ล่ะ แม่น เขาเจ้าบ่ทันได้มาดันออกบ่ ท่วม ท่วมคัก โอ้ย ไปจั่งใดล่ะ เบิ่งแหน่ท่วมเครื่องจักรยานแล้ว หม่องนี่ พุ้น เบิ่ง รถเข้ามาก็บ่ได้ เขาเจ้ายังบ่ทันมาดันออกเลย โอ้ย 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 ไปทางไหน มาทางไหน ไปทางไหน มาทางไหน โอ้ย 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 เสียงหิมะตก ดังสอดสอดสอด เบิ่งเขาเจ้าก็ออกมาย่างคือกัน เขาเจ้ายังบ่ทันมาดันหิมะออกจากหนทาง มันตกหนักหลายพื้นที่บ่ เขาเจ้าคือเฮ็ดงานบ่ทันบ่ หรือจั่งใด โอ้ย โอ้ย เบิ่ง ต้นคริสต์มาสเขาก็ท่วมหมดเลย โอ้ย เต็มไปหมดเลย บาดนี้ ต้นนี้ว่าหิมะตกปกคลุม เบิ่งพื้นที่มันแตกต่างกันที่บ้านนี่ ฝั่งซ้ายมือแม่สวย มันสิ ตั้งใต้พื้นนี่เขาเจ้าสิติดแอร์ร้อนเนาะ ฝั่งนี้เขาจะบ่มีติดแอร์ร้อน มันสิมีหิมะ อันนี้หิมะตกมาก็สิละลายหมด ฝั่งทางนี้ โอ้ย หนักอีหลี พุ้นน่ะ โอ้ย ในเมืองเด้อจ้ะนี่ ตกหนักอีหลี ขนาดมันยังอันนี้อยู่ ขนาดมันมีพื้นร้อนทางตารางก็สิติดใต้พื้น ใต้พื้นในเมืองมันสิเป็นแอร์ร้อน มันสิพื้นร้อนก็ติดอันนี้ ร้อนๆ ไว้ มันก็สิละลายเบิด เบิ่งคนย่าง ปานก็ยังมีคนมาย่างคือกันนะ ก็แม่สวย ยังมีคนมาย่าง โอ้ย จบคลิปนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย จบคลิปก่อน จบคลิปก่อนเนาะ จบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ